ใช่บอส เป็นเคียงกัน
เทพไทยเทวาเทวดาทางทิศเหนือก็ดีบัดนี้ข้าพเจ้าจะประกอบการพิธีทำพิธี อัญเชิญพิธีบวงสรวงขออัญเชิญท่านจงเสด็จมาเป็นสักขีพยานเป็นองค์ประธานให้ลูกให้หลานอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครขอให้ท่านจงมาให้เหนือโลกเหนือจักรวาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทางด้านทิศตะวันตกบัดนี้ถึงกาลเวลาแล้วท่านพร้อมหรือยังบัดนี้ข้ามาแล้วอย่าได้รอช้าข้าพเจ้าขออัญเชิญกาลเวลาจะล่วงเลยไปขออโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าอุกาสะขมามะพันเตอุกาสะขมามะพันเตอุกาสะขมามะพันเตนอบน้อมคารวะขอนอบน้อมคารวะขอนอบน้อมคารวะสาธุสาธุสาธุ เอหิสังฆังปุโยนาคะขันธปริตังขอดวงพระจิตขององค์ท่านจงเสด็จมาเป็นสักขีพยานในการประกอบพิธีครั้งนี้ด้วยเถิด
คุณท่านใด คุณปักให้ปูหน่อย
ทุกคนกลับไปนั่งที่ลูก
หนึ่งสองสามสี่
ต่อไปจะได้ กราบเรียนเชิญประมุขประธาน มีบอสโจ จะได้มาจุดเทียนด้านซ้ายนะครับ สอนุชจะได้จุดอยู่ที่ด้านขวา นะครับ สำหรับ ผู้หญิงนางเอกก็ดีนักร้องนางรำก็ดีให้มายืนต่อคุณแม่นุชนะครับแม่นุชจะอยู่ฝั่งนี้บอสโจจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับลูกหลานผู้หญิงนะครับให้มาต่อต่อตรงนี้เลยนะครับ
โลโลโล
มีสองมีเทียนอีกไหมครับ
เออ แม่สุภาพไปยืนแม่สุภาพไปยืนอยู่ฝั่งหนึ่งไปยืนจุดเทียนชัยให้ลูกหลานเขาได้จับ ให้ ให้แม่ภาพเป็นผู้จุดลูกลูกสะใภ้เป็นผู้จับต่อ ข้างนี้กับพระเอกให้บอสโจเป็นผู้จุดอ่าคน
เอาผู้ชายฝั่งนี้ลูกฝั่งบอสโจมาผู้หญิงไปฝั่งแม่
อ่า
จับต่อศอกเลย
ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานในการอัญเชิญจุดเทียนชัยครั้งนี้เทียนมหามงคลเป็นเทียนชัยขอให้เทพไทยเทวาเทวดาองค์ใหญ่ที่สุดจงเสด็จลงมาอนุโมทนารับจิตอธิษฐานจากลูกจากหลานหญิงก็ได้ชายก็ดีดึงจิตอธิษฐานของลูกของหลานให้สูงขึ้นอย่าให้ต่ำลงขอบารมีเทียนโชติช่วงชัชวาลให้ลูกให้หลานได้เห็นประกอบพิธีอย่าได้ดับให้ได้เห็นทันตาให้ได้เห็นทันใจนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปชัยโยชัยยะชัยยะชัยยะชัยชนะจงมาเกิดกับทีมงานลูกหลานคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดใช่ ใช่ ใช่ อ่า เสร็จแล้วก็ไปนั่งที่ ตัวจุดธูปยี่สิบเก้าดอกนะที่มัดเอาไว้ เออ แม่สุภาพกับจุด นุชกับจุด
ถ่ายช็อตอย่างเดียว ถ่ายคลิปสั้นอย่างเดียวคลิป
เพลงแหลม ค่อยแหลม ไปจุดธูปยี่สิบเก้าดอกเขามัดไว้แล้วเด้ว่าแมนตีนั่น เขามัด เออพวกมันนี่ก็บ่ไปเอ็ดบ่ไปบอกเขาไว้อย่างไรแย่ก็มู เออ การใช้ การใช้ ไปจุดยี่สิบเก้าดอกให้ปู่ ของพวกนี้ ต้องเรียนรู้ให้มาก หลายสิ่งหลายอย่างถ้าจะเป็นหัวหน้าคนถ้าจะเป็นผู้นำคนต้อง จุดขอพลังบารมีตัวเอง
อ้าวพี่กบอ่ะ พี่กบ อ๋ออยู่นู่นเหรอ
โยเสร็จพิธีแล้วก็ไปหน้าประลัมพิธีที่จะเล่น
ตอนเย็น อ๋อ
ไปจุดตรงที่โพนข่อยหรือโพนอะไรด้วย บอกเจ้าที่ เคยทำเคยปฏิบัติอย่างไรก็ไปทำ
อืม
นุชก็ไปจุดทั้งขายบัตรขายประตูจักดอกจำได้บ่เคยเห็น